ค่าจ้างขั้นต่ำรอบที่1ก็มีมติเห็นชอบแล้วซึ่งมาคราวนี้ก็จ่อขึ้นค่าจ้างรอบ2ในช่วงเดือนเมษายนปีใหม่ไทย ซึ่งมีโอกาสพุ่งได้ถึงวันละ400 บาท ซึ่งก็ได้เตรียมประชุมนัดแรกในสัปดาห์นี้แล้ว จากเมื่อปลายเดือนมกราคมที่ผ่านมารัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงาน ได้เผยถึงการพิจารณาปรับอัตราค่าจ้างขั้นต่ำรอบที่2ของปี 2567 ว่า ในช่วงสงกรานต์เดือนเมษายน จะได้รับข่าวดีอย่างแน่นอน โดยปลัดกระทรวงแรงงานได้ลงนามถึงคณะอนุกรรมการวิเคราะห์และก็ปรับปรุงสูตรในการคำนวณอัตราค่าจ้างขั้นต่ำแล้วเพื่อศึกษาความเป็นไปได้ในการกำหนดอัตราค่าจ้างตามพื้นที่และก็ตามสาขาอาชีพเพื่อจัดทำสูตรการคำนวณค่าจ้างขั้นต่ำที่เหมาะสมยิ่งขึ้น เสนอแก่คณะกรรมการค่าจ้างในไตรภาคี และในขณะเดียวกันก็เชื่อว่าจะมีบางพื้นที่นำร่องมีโอกาสที่จะปรับอัตราค่าจ้างขั้นต่ำที่วันละ400 บาท โดยเรื่องนี้ก็มีการหารือกับท่านนายกแล้วก็รัฐมนตรีกระทรวงการคลังเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ทั้งนี้ผู้เกี่ยวข้องก็ต้องศึกษาข้อมูลสภาพเศรษฐกิจแล้วก็สังคมปัจจุบันศึกษาความเป็นไปได้ในการกำหนดอัตราค่าจ้างในแต่ละพื้นที่ วิเคราะห์ทบทวนตัวแปรต่างๆด้วยปริมาณแล้วก็คุณภาพที่เหมาะสมเพื่อนำมาใช้ในการคำนวณต่อไป รวมถึงพิจารณาถึงข้อเท็จจริงร่วมกับอัตราค่าจ้างที่ได้รับอยู่ มาตรฐานการครองชีพค่าใช้จ่ายจำเป็นต่างๆของลูกจ้างตลอดจนข้อเท็จจริงทางสังคมเศรษฐกิจบ้านเมืองตามพื้นที่ต่างๆ สัปดาห์นี้ก็จะมีการประชุมเสนอวิธีสูตรคำนวณก่อนที่จะประชุมคณะกรรมการค่าจ้างชุดใหญ่ จะทำการพิจารณาสรุปและเคาะสูตรออกมา ในช่วงปลายเดือนกุมภาพันธ์นี้